ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Tergky อีกแล้วนะครับ วันนี้ Tergky จะพาเพื่อนนะครับมาดูจอยเกมนะครับที่ผมได้ทำการ DIY ขึ้นมาเองนะครับ จอยเกมนี้นะครับก็ทำจากวัสดุอุปกรณ์นะครับที่มีอยู่ตามบ้านนะครับก็คือกล่องพลาสติกแล้วก็ท่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแผ่น CD นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ เมาส์เลเซอร์เก่าของเรานะครับผม เดี๋ยวผมนะครับจะถอดขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันมีลักษณะอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับก็เป็นจอยเกมนะครับจอยพวงมาลัยที่ได้ทำการ DIY ขึ้นมานะครับ ก็จะมีจอยนะครับอยู่ด้วยกัน2ส่วนนะครับส่วนแรกเลยนะครับจะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะครับที่เราใช้ ในการบังคับเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนของคันเร่งและเบรกนะครับ ในการเล่นของผมนะครับมันจะมีเกียร์นะครับที่ใส่นะครับจะเป็นเกียร์แบบ เดินหน้าเกียร์ว่างและถอยหลังนะครับเราสามารถเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ control ได้นะครับเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะครับนี่ก็เป็นกล่องไฟฉายเก่านะครับ แล้วก็ท่อนะครับก็จะมีท่อ3หุ่นกับท่อ4หุ่นนะครับใส่อยู่ด้วยกันนะครับ เพื่อให้มันสามารถใช้ในการหมุนไปมาได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกล่องนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีท่อนะครับที่พันด้วยแผ่นรองเมาส์เก่านะครับก็คือแผ่นแบบนี้นะครับ เราก็ตัดให้พอดีเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อตัดพอดีแล้วนะครับเราก็ทากาวนะครับแล้วก็ทำการพันให้แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หากใครอยากให้ผมมาทำให้ดูนะครับก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด+1ไว้ข้างล่างที่คอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอย่างไรนะครับจะมาทำให้เพื่อนดูนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเมาส์นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเมาส์เลเซอร์เก่านะครับ ในส่วนของเมาส์เลเซอร์เก่านี้นะครับเราจะทำการ ถอดในส่วนของปุ่มคลิกซ้ายขวานะครับออกนะครับ เมื่อผมถอดออกแล้วนะครับผมนำปุ่มคลิกซ้ายขวานะครับมาใส่ในส่วนของ แป้นเหยียบนะครับก็คือคันเร่งและเบรกนั่นเองนะครับ เมื่อผมนะครับนำในส่วนของเมาส์คลิกซ้ายขวาออกแล้วนะครับ เราก็ทำการต่อนะครับผ่านสายแลนนะครับเพื่อมายังปุ่ม control อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นสวิตช์เมาส์ซ้ายขวานะครับ ผมก็ได้ทำการบัดกรีออกมานะครับ แล้วก็ ต่อเชื่อมมาด้วยสายแลนนั่นเองนะครับ โดยสายแลนของเรานะครับ มันจะมีทั้งหมด 8 เส้นใช่ไหมครับ แต่เมาส์ที่เราใช้คลิกนะครับ ในปุ่ม control เมาส์นะครับ มันจะมีอยู่เพียงแค่ 3 เส้นนะครับ ต่อ 1 ตัวใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ามันจะใช้เพียงแค่ 6 เส้น เราก็จะเหลือสายนะครับ อีก 2 เส้นนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็ทำการต่อสายมายังแป้นทั้ง2อันนี้นะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆเลยนะครับสำหรับการทำ จอยพวงมาลัยนะครับสำหรับเกมเมอร์งบน้อยอย่างเรานะครับแล้วเรามาดูในส่วนการติดตั้งกันนะครับ การติดตั้งนะครับ มันก็จะมีสายนะครับ สายนี้จะเป็นสาย USB นะครับของเมาส์นะครับ ที่ส่งมายัง วงจรของเมาส์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับในการที่เราจะเล่นใช่ไหมครับเราก็ทำการตั้งองศาของจอยนะครับ บางท่านนะครับอาจจะนำอะไรก็ได้มาติดนะครับ ให้มันได้องศานะครับ หรือว่าจะเป็นกล่องเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะอะไรมาวางทับไว้ข้างล่างนะครับ ให้มันยกได้องศานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็เป็นส่วนของแป้นเหยียบใช่ไหมครับ แป้นเหยียบนี้นะครับ ผมก็จะติดเทปกาวนะครับนี่เป็นแนวทางนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีกาวสองหน้านะครับ ก็ใช้กาวสองหน้าก็ได้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ ผมก็จะวางติดกับพื้นที่เราเหยียบเดินเลยนะครับ ก็แปะติดชั่วคราวถาวร ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ ว่าจะติดไว้แบบไหนนะครับเหตุผลที่ติดไว้นะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราเหยียบแล้วนะครับ ไอ้แป้นเหยียบนี้นะครับ มันจะได้ไม่ไหลนะครับ ตามเท้าเรานะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเราเหยียบคันเร่ง เราปล่อยคันเร่งเราก็เหยียบเบรกนะครับ ในการตั้งแป้น control นะครับ เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในส่วนของ control เกมได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวจอยเกมพวงมาลัยนะครับ ที่ Tergky นะครับได้ทำการ DIY ขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำเทคนิคนะครับที่ผมได้ทำนี้นะครับ ไปดัดแปลงนะครับ แล้วก็สามารถทำมาใช้งานเองได้นะครับ ในการเล่นนะครับอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ เหมือนจอยที่เราซื้อมานะครับผมแต่ในการบังคับเลี้ยวในการเบรกในการขับนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับผมเดี๋ยว Tergky นะครับก็จะขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมนะครับขอตัวนะครับไปเล่นเกมต่อนะครับแล้วก็ คลิปหน้านะครับ อยากให้ผมมาทำให้ดูหรือว่ายังไงนะครับอย่าลืมกด+1นะครับ ตามที่บอกไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับ Tergky นะครับ ก็ขอลาเพื่อนนะครับ เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ